เห็นแล้วปวดหัวเลย <laughs> อึดอัดยิ่งกว่าคอนโดห้าร้อยห้อง โอ้โหมีธงอีกแล้วเหี้ย สวัสดีครับหลุมสิบเก้าอีกครั้งครับกับวันนี้ชายเดี่ยวที่ราชนาวีกอล์ฟบางนาครับผม กับเก้าหลุมสองครั้ง เดี๋ยวนี้เราจะถ่ายให้ดูแค่เก้าหลุมพอแล้วเดี๋ยวเราจะส่งพี่ผมไปได้ เดี๋ยวมาดูครับว่า layout ที่นี่เป็นยังไงกับราชนาวีบางนาครับ
อืมดีดี
ตกน้ำ
เปิด เปิดสวย
หายจอยไปด้วยสองหลุมไหมได้ไหม
ได้ครับมาเลยครับ ตีดีๆก็ตีได้ หาเรื่อง หาห้าครับ หลุมแรกที่ราชนาวีโอ้โห อุปสรรคเยอะมากครับ ทั้งสลิงทั้งอะไร สุดยอดเลย ไป ไปเยี่ยมชมกันทั้งหน่อยโอ้โห นี่มีเครื่องใบพัดน้ำมี มีเสาอากาศมีอะไร เต็มกราฟไปเลย
ฝนตกเหรอ
ฮะ ฝนตกอะไรสักอย่างนี่
อ้าว
นี่ โอ้โหนี่คือเรื่อง โอ้โห
ไหนลูก
นู่นเนี่ยสีขาว เออ อ่านะ น้องเบลเขาตาดี หนึ่งร้อยพอดีนี่หมุดแดงคือหนึ่งร้อยเหรอ เฮ้ย ถ่ายแล้ววันนี้ ถ่ายไว้แล้ววันนี้ สกอร์เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวเราไปดับตรงนี้ นะเล่นง่ายๆ
เรียบร้อย
อืม เอาลูกเอาลงหลุมก่อนหลุมแรก มารอพี่ไซ้อมไหน
อือฮึ
การไม่คุ้นกับ layout
ไปเด้งไอ้นั่นแล้วก็เด้งกลับมา โอ้โห ที่นี่ต้อง
ของจริง
ต้องมืออาชีพนะ ถึงจะมาได้ ทุกอย่างบังคับขู่เข็นกันโหดร้ายมาก อ่ะ นี่
น้ำหนักดี
โค้งตรงนู้นสักหน่อยหนึ่ง เล่นกับสนามแบบนี้ก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละ <laughs> มั่วซ้ายมั่วขวาดีอันนี้พาสี่
เลยออกไปอีก
ยังอยู่ได้อยู่ เจอเจอก่อน เอาหมดทุกเว็บ นั่นแหละหน้าที่หนูเนี่ย <laughs> ลูกพี่หมดแล้ว ราชนาวี <laughs> เอามาให้หมด โอ้โหเลยเอากู เห็นแล้วปวดหัวเลย <laughs> อึดอัดยิ่งกว่าคอนโดห้าร้อยห้อง <laughs> มา หลุมสามครับเดี๋ยวดูฮะผมถ่ายแค่เก้าหลุมพอวันนี้ <laughs> ฮึบ น้ำไหมน่ะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ ไม่ โอ้โหถ้าตรงๆเลยก็ เป็นเรื่องเหมือนกัน โอ้
ไปหลุมนู้นเลย
น้ำอ่ะ
ไม่มีน้ำค่ะตรงนั้นเป็นทราย
<laughs> ไม่ต้องกัน
ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ พอกัน มา โอ้โหเบา อย่างนี้เราวิ่งจังเลยไอ้เหี้ย
พอไหลลงจะตีสวนเลยคนนี้
อัดเดียวเว้ย <laughs> นี่เป็นไง น้องเบลครับน้องเบล นี่เบอร์สามสิบสาม ราชนาวี มาออกรอบสนุกสนุกได้ครับเดินเล่นชมวิวในเมืองครับ กับสนามกอล์ฟเก้าหลุมที่วนสองรอบ เปลี่ยนธง กรีนฟรีสี่ร้อยรถสี่ร้อย สบายมาก
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้ามาแล้วเจอน้องเบลก็ นายขับรถให้นะครับ
อ่าใช่เพราะว่าน้องเบลยังขับไม่ได้
ฮะ
แต่เดี๋ยวรอบหน้าขับได้แล้ว เฮ้ย ทำไมมันย้อนลมแล้วมันดูไงชอบกล
ทรายไหม
ไม่ได้ดูข้ามไปนะ ข้ามหรือเปล่าก่อน โอ้โหปวดขนาดนี้เลย ไม่วิ่งซะด้วยนะ โอ้โหทางลงขนาดนี้
อุ้ย
โอ้ เฮ้ยโดนพื้นข้างหลังก่อนด้วยนะ โดนพื้นข้างหลังตีเกือบถึง ห้ามตายหรือเปล่า
ข้ามค่ะ
โอ้ เบาเป็นอลังการเลยครับไอ้นี่ อันนี้มันพาอะไรอ่ะ
นี่ภาษีค่ะ
อุ้ย จริงวะเนี่ย เป็นพาสีเต็ม สั้นทุกโคตร
ตีดีๆที่เบอร์ดี้เอา
เฮ้ยก็ดูเดี๋ยวตีทีเดียวก็ถึง อ่ะ นี่วอร์มมือก่อนไปเจอพ่อมึง ดูพัดมือ สุดยอดเลย อืม สั้นๆเราก็ยังตีโบกี้ได้ โบกี้ที่สนามสั้นๆ นะ ระยะหลุมนี้เท่าไหร่ครับ
สองร้อยเก้าสิบแปด
สองร้อยเก้า
เปิดโพยก่อน
นี่เปิดโพยกันต้องดูโพย
เพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์ลูกอยู่ไหน โอ้เกิดตี ตียังไม่ถึงหรอก แต่เราตีไม่ได้ เพื่อวนทางนี้แล้วก็กลับมานี่ หรือว่าวนซ้ายไปก่อน
มาทางนี้เลยค่ะ
อ่า
แต่มาอยู่
อ่า
แล้วก็วนกลับไปอีกรอบ
โอ้โหลูกมัน ลูกตกอย่างไว
อืม
ธงฟ้าหรือธงแดงวะเนี่ยกูตี
จะเล่นแต่ธงแดงอย่างเดียว
ฮะไม่ตอนนี้เราเล่นรอบแรกอ่ะโทษโทษทีโทษ โอ้โหมีธงอีกแล้วเฮีย
เมื่อกี้ผมจะดึงธงให้เลยนะ
อ๋อ นี่นะ ธงโยกเลย ถ้าไม่มีธงนะเรียบร้อย โอ้โหเหินจัง ตกบ่อทรายเลยวะ
ยิงก็
ตกบ่อทรายเลยปะ ใช่ไหม
ใช่
หุย ตาดีมาก
อืมน่าดิ
ยอด ใส่เราต้องย้อนวัยกลับไป ไม่ถึง โอ้ เหรอ <laughs> อย่างนี้พัดแรง โอ้โห โอ้โหลูกมันตามลมเลย โอ้ พ่อคุณเอ้ย ไม่โดนเนินปากหลุมไม่ลงซะอีก นี่ สุดยอดไปเลย ห้า อาร์ ฮะเดี๋ยวจะขายให้โอ๊กโอ๊กเดี๋ยวรอรับนะฮะ ซิมทู ราคาแบบ ครึ่งครบลูกอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ไฮบริดสามนะเดี๋ยวรับไปเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเฟกใหม่แล้วกิฟชมพูสีสดใสดูฮะ กิฟนี่ใหม่เลยฮะแทบจะจับไม่กี่ครั้งเองโอ้โห ซื้อไม้ต่อ ChatchaiChris ยังไงก็คุ้มฮะได้ของดีราคาถูก เฮ้ย โอ้ดูลูกเลยลูก ลูกตก นั่นไอ้กล้องไม่เห็นลูกเหรอ
ไม่เห็น
อะ กล้องไม่แบบว่า นี่ไงนะ
อืม
ไปแล้ว ดูโดนปลายไม้เลย แรงไปไหมลูก เดี๋ยวนะ ตีดีก็ตีได้ ไม่เร่งรีบนะ ไม่ต้องมาร์กไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นรอบนี้
ต้องยกทรงไหมครับ
ฮะ เดี๋ยวไหลก๊อปเลยนะ
เรียบร้อย
โอ้
ห่างเลยลูกนี้
ลูกมันยังเบาเลย ลูกเบาจัดเลย ดูดิ แม่งเบาแบบ เบาแบบปักเลยครับวิ่งลุกลักลักเลยโอ้โหตาย <laughs> มาเดินเล่นเขาเรียกว่ามาออกกำลังกายวอร์มวันนี้ ของจริงพรุ่งนี้เช้าหกโมงครึ่ง ก็ เรียบร้อยครับผมสำหรับ สิบแปดหลุมที่ราชนาวีฮะวันนี้ก็มาเดินซ้อมๆวอร์มๆก่อนนะครับผมก็ตีคนเดียวนะครับกับน้องเบลนะฮะเบอร์ สามสิบสามนะครับใครมาราชนาวีเนี่ยเขามีตีกลางคืนกันวันอังคารพุธพฤหัสถูกไหมน้องเบล อ่ะก็มาตีก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดทำไมกันวันธรรมดานะฮะก็ ชื่นชอบนะครับช่องChatchaiChrisก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยแล้วก็ สนามหน้าผมจะไป ตีกอล์ฟที่สนามไหนอีกก็ต้องฝากไว้ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับน้องเบลบ๊ายบาย ฮิว <laughs>